อ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
พี่น้องอยู่กับอ้ายแคนในส่วนของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับกรมการค้าภายในเพิ่นก็ออกมาแจ้งข่าวดีให้กับเกษตรกรครับว่าราคาปุ๋ยเคมีปรับลดลงอย่างต่อเนื่องครับและก็ให้พี่น้องได้มั่นใจว่าปริมาณของปุ๋ยเคมีในท้องตลาดมีเพียงพอครับเพราะว่าเฮาเข้าสู่ฤดูกาลเพาะปลูกแล้วครับ สถานการณ์ภาพรวมราคาปุ๋ยมีการปรับลดลงประมาณร้อยละยี่สิบหกถึงห้าสิบครับถ้าเทียบกับช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นช่วงที่ราคาปุ๋ยปรับโตขึ้นไปสูงที่สุดครับเป็นผลดีกับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเนื่องจากว่าช่วงนี้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูกาลเพาะปลูกครับในช่วงแรกกสินิยมใส่ปุ๋ยยูเรียส่วนว่าปุ๋ยสูตรอื่นๆกสิใส่เป็นตัวเสริมธาตุอาหารหรือใส่เพาะปลูกพืชชนิดอื่นครับปัจจัยหลักที่ให้ราคาปุ๋ยปรับลดลงก็มาจากราคาพลังงานในตลาดโลกครับที่ปรับลดลงโดยราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกแม้ว่าสิมีความผันผวนอยู่แต่ว่าก็ปรับลดลงมาแล้วเมื่อเทียบกับราคาเฉลี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้ในความต้องการใส่ปุ๋ยในประเทศผู้ผลิตสินค้าเกษตรรายสำคัญก็มีการชะลอโตครับโดยเฉพาะจีนที่สิ้นสุดฤดูกาลเพาะปลูกแล้วสหรัฐอเมริกาก็อยู่ในช่วงปลายฤดูเพาะปลูกครับฮอดมื้อนี้เกษตรกรเริ่มซื้อปุ๋ยเคมีไปใส่กันหลายขึ้นครับเนื่องจากว่าเฮาอยู่ในฤดูกาลเพาะปลูกข้าวซึ่งราคาปุ๋ยก็มีการปรับลดลงเช่นแม่ปุ๋ยยูเรีย ราคาจำหน่ายเคยขึ้นไปสูงกว่า หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อกระสอบซุมื้อนี้ก็ราคา แปดร้อย บาทต่อกระสอบยืนยันว่าปริมาณปุ๋ยสิมีเพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องเกษตรกรและก็ราคาสิมีการปรับลดลงอย่างต่อเนื่องครับมื้อนี้แคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ